เตรียมตัวไปขายปลานะคะ พี่น้อง ปลาขาวจ้า ปลาขาวนะคะ สดทุกตัวค่ะ สดทุกตัว ไปเอาไปไปขายนะคะ แม่อุดมจะเป็นแม่ค้านะคะวันนี้ เป็นแม่ค้าขายปลาค่ะ จะไปขายแล้วค่ะ จัดการ แค่นี้นะคะ